สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's Up ยี่สิบเก้า กับดิฉันพัชรณัฐโทค่ะ บริษัท Far East Fame Line ดี ดี บี จำกัดมหาชน นำเสนอผลวิจัยที่น่าสนใจบนแพลตฟอร์มวิจัยออนไลน์ First ข่าว เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่คนไทยอยากให้เร่งแก้ไขมากที่สุดค่ะ The Wall Poster นำเสนอผลสำรวจเรื่อง ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่คนไทยอยากให้รัฐบาลหรือกลุ่มธุรกิจภาคเอกชนเร่งแก้ไขมากที่สุด โดยเผยว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้รัฐบาลและภาคเอกชน เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศมากที่สุด รองลงมาคือปัญหาขยะ และปัญหาโลกร้อน หากพิจารณาแต่ละเจเนอเรชันแล้ว พบว่า top สาม ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่คนไทยแต่ละเจเนอเรชันต้องการให้ภาครัฐและภาคเอกชนเร่งแก้ไขนั้น ไม่แตกต่างกันมากนัก โดยทุกเจเนอเรชันอยากให้เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศ และปัญหาขยะ แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่ม Gen Z ที่มองว่าปัญหาพลังงานทดแทน มีความสำคัญและต้องการการแก้ไขมากกว่าเจเนอเรชันอื่นๆ ทั้งนี้หากพิจารณาจากพื้นที่ที่อยู่อาศัย พบว่าผู้อาศัยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ต่างเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมคล้ายคลึงกัน ต่างกันที่เรื่องการทำลายป่าไม้ และภาวะโลกร้อนที่คนต่างจังหวัดค่อนข้างให้ความสำคัญมากกว่าค่ะ กลับมาติดตามรับชมรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ได้ทุกวันเวลาดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ดิฉันพัชรณัฐขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ